อันว่าเรื่องของพระเถระชื่อว่าสังฆรักขิตผู้เป็นหลานอันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าพระศาสดาเมื่อเสด็จประทับในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งภิกษุชื่อว่าสังฆรักขิตตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าทูรังคมังเอกจรังดังนี้เป็นต้น ได้ยินว่า อันว่ากุลบุตรคนหนึ่งในเมืองสาวัตถีฟังแล้วซึ่งพระธรรมเทศนาของพระศาสดาออกแล้วบวชแล้วผู้มีอุปสมบทอันได้แล้ว เป็นผู้ชื่อว่าสังฆรักขิตเถระเป็นบรรลุแล้วซึ่งพระอรหันต์โดยวันเล็กน้อยนั่นเทียว อันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดของพระเถระนั้นได้แล้วซึ่งบุตรได้กระทำแล้วซึ่งชื่อของพระเถระแก่บุตรนั้น อันว่าบุตรนั้นเป็นผู้ชื่อว่าสังฆรักขิตผู้เป็นหลานเป็น ผู้ถึงแล้วซึ่งวัยบวชแล้วในสำนักของพระเถระ ผู้มีอุปสมบทอันได้แล้วเข้าไปจำแล้วซึ่งพรรษาในอารามใกล้บ้านแห่งใดแห่งหนึ่ง ได้แล้วซึ่งผ้าสาดกอันบุคคลพึงถวายแก่ภิกษุผู้อยู่ตลอดพรรษาทั้งหลายสองผืนคือ ซึ่งผ้าสาดกผืนหนึ่งมีศอกเจ็ดเป็นประมาณ ซึ่งผ้าสาดกผืนหนึ่งมีศอกแปดเป็นประมาณ กำหนดแล้วว่า อันว่าผ้ามีศอกแปดเป็นประมาณจักมีแก่พระอุปัชฌาย์ของเราดังนี้ คิดแล้วว่า อันว่าผ้ามีศอกเจ็ดเป็นประมาณจักมีแก่เราดังนี้ ผู้มีการฝนอันอยู่แล้วมาอยู่ด้วยความหวังว่าอันว่าเราจักเห็นซึ่งพระอุปัชฌาย์ดังนี้เที่ยวไปอยู่เพื่อบิณฑะในระหว่างแห่งหนทางมาแล้ว ครั้นเมื่อพระเถระไม่มาแล้วสู่วิหารนั่นเทียว เข้าไปแล้วสู่วิหารกวาดแล้วซึ่งที่เป็นที่พักในกลางวันของพระเถระยังน้ำเป็นเครื่องล้างซึ่งเท้าให้เข้าไปตั้งไว้แล้ว ปูลาดแล้วซึ่งอาสนะ นั่งแลดูอยู่แล้วซึ่งหนทางเป็นที่มา ครั้งนั้นอันว่าภิกษุนั้นรู้แล้วซึ่งความเป็นคืออันมาแห่งพระเถระนั้น กระทำแล้วซึ่งการต้อนรับ รับเฉพาะแล้วซึ่งบาตรและจีวร อย่างพระเถระให้นั่งแล้วด้วยคำว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าท่านขอจงนั่งเถิดดังนี้ ถือเอาแล้วซึ่งขั้วแห่งตาล พัดแล้วถวายแล้วซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่ม ล้างแล้วซึ่งเท้าทั้งหลายนำมาแล้วซึ่งผ้าสาดกนั้น วางไว้แล้วณที่ใกล้แห่งเท้า กล่าวแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าท่านขอจงใช้สอยซึ่งผ้าสาดกนี้เถิดดังนี้ได้ยืนพัดอยู่แล้ว ครั้งนั้นอันว่าพระเถระกล่าวแล้วกับภิกษุนั้นว่าดูก่อนสังฆรักขิตอันว่าจีวรของเราเต็มรอบแล้วอันว่าเธอนั่นเทียวจงใช้สอยเถิดดังนี้ อันว่าภิกษุนั้นกล่าวแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าผ้าสาดกนี้อันกระผมกำหนดแล้วเพื่อท่านนั่นเทียวจำเดิมแต่การแห่งผ้าสาดกนี้อันกระผมได้แล้ว อันว่าท่านขอจงกระทำซึ่งการใช้สอยเถิดดังนี้ อันว่าพระเถระกล่าวแล้วว่าดูก่อนสังฆรักขิตอันว่าข้อนั่นจงมีเถิดอันว่าจีวรของเราเต็มรอบแล้วอันว่าเธอนั่นเทียวจงใช้สอยเถิดดังนี้ อันว่าภิกษุนั้นกล่าวแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าท่านจงอย่ากระทำอย่างนี้ครั้นเมื่อผ้าสาดกอันท่านใช้สอยแล้วอันว่าผลอันใหญ่จักมีแก่กระผมดังนี้ ครั้งนั้นเมื่อภิกษุนั้นแม้กล่าวอยู่บ่อยๆอันว่าพระเถระไม่ปรารถนาแล้วซึ่งผ้าสาดกนั้น อันว่าภิกษุนั้น ผู้ยืนพัดอยู่แล้วเทียวคิดแล้วอย่างนี้ว่า อันว่าเราเป็นหลานของพระเถระเป็นในการแห่งเราเป็นคฤหัสถ์ เป็นสัทธิวิหาริกย่อมเป็นในการแห่งเราบวชแล้ว แม้ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ อันว่าพระอุปัชฌาย์เป็นผู้ไม่ปรารถนาเพื่ออันกระทำซึ่งการใช้สอยกับด้วยเราย่อมเป็น ครั้นเมื่อพระอุปัชฌาย์นี้ไม่กระทำอยู่ซึ่งการใช้สอยกับด้วยเราอันว่าประโยชน์อะไรของเราด้วยความเป็นแห่งสมณะ อันว่าเราเป็นคฤหัสถ์จักเป็นดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าความคิดนั่นได้มีแล้วแก่ภิกษุนั้นว่า อันว่าการอยู่ครองซึ่งเรือนเป็นสภาพอันบุคคลพึงตั้งไว้ด้วยดีได้โดยยากย่อมเป็น อันว่าเรากระทำแล้วซึ่งกรรมอะไรหนอแลผู้เป็นคฤหัสถ์เป็นแล้วจักเป็นอยู่ดังนี้ ในลำดับนั้นอันว่าภิกษุนั้นคิดแล้วว่าอันว่าเราขายแล้วซึ่งผ้าสาดกมีศอกแปดเป็นประมาณจักถือเอาซึ่งแม่แพะตัวหนึ่ง ชื่ออันว่าแม่แพะทั้งหลายย่อมคลอดพลัน อันว่าเรานั้นขายแล้วซึ่งลูกตัวคลอดแล้วตัวคลอดแล้วจักกระทำให้เป็นต้นทุน อันว่าเรากระทำแล้วซึ่งต้นทุนทั้งหลายให้มาก จักนำมาซึ่งประชาบดีคนหนึ่ง อันว่าประชาบดีนั้นจักคลอดซึ่งบุตรคนหนึ่ง ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่อันว่าเรากระทำแล้วซึ่งชื่อของลุงของเราแก่บุตรนั้น ยังบุตรให้นั่งแล้วบนยานน้อยพาเอาซึ่งบุตรด้วยซึ่งภริยาด้วยของเราจักมาเพื่ออันไหว้ซึ่งลุง อันว่าเราเมื่อมาจะกล่าวกับภริยาของเราในระหว่างแห่งหนทางว่า อันว่าเธอจงนำมาซึ่งบุตรแก่เราก่อน อันว่าเราจักนำไปซึ่งบุตรนั้นดังนี้ อันว่าภริยานั้นกล่าวแล้วว่าอันว่าประโยชน์อะไรของท่านด้วยบุตรอันว่าท่านจงมาอันว่าท่านจงขับไปซึ่งยานน้อยดังนี้รับแล้วซึ่งบุตรคิดแล้วว่า อันว่าเราจักนำไปซึ่งบุตรนั้นดังนี้ไม่อาจอยู่เพื่ออันทรงไว้พร้อมจักทิ้งในรอยแห่งล้อ ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่อันว่าล้อขึ้นเฉพาะแล้วสู่สรีระของบุตรนั้นจักไป ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่อันว่าเรากล่าวแล้วกับภริยานั้นว่าอันว่าเธอได้ให้แล้วซึ่งบุตรของเราแก่เราหาไม่ได้นั่นเทียว อันว่าเธอไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันทรงไว้พร้อมซึ่งบุตรนั้น อันว่าบุตรนั้นเป็นผู้อันเธอให้ฉิบหายแล้วเป็นแล้วดังนี้ จักตีซึ่งหลังด้วยด้ามแห่งประตักดังนี้ อันว่าภิกษุนั้นคิดอยู่อย่างนี้ยืนพัดอยู่เทียวตีแล้วซึ่งศีรษะของพระเถระด้วยขั้วแห่งตาล อันว่าพระเถระใคร่ครวญอยู่ว่าอันว่าเราเป็นผู้อันสังฆรักขิตตีแล้วที่ศีรษะย่อมเป็นเพราะเหตุอะไรหนอแลดังนี้ รู้แล้วซึ่งเรื่องทั้งปวงอันอันภิกษุนั้นคิดแล้วคิดแล้ว กล่าวแล้วว่าดูก่อนสังฆรักขิต อันว่าเธอไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันให้ซึ่งการประหารแก่มาตุคาม อันว่าโทษอะไรของพระเถระแก่ในเรื่องนี้ดังนี้ อันว่าภิกษุนั้นคิดแล้วว่าโออันว่าเราเป็นผู้ฉิบหายแล้วย่อมเป็นได้ยินว่าอันว่าเรื่องอันอันเราคิดแล้วคิดแล้วอันพระอุปัชฌาย์ของเราทราบแล้ว อันว่าประโยชน์อะไรของเราด้วยความเป็นแห่งสมณะดังนี้ ทิ้งแล้วซึ่งขั้วแห่งตาลเริ่มแล้วเพื่ออันหนีไป ครั้งนั้นอันว่าภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลายติดตามแล้วซึ่งภิกษุนั้น พาเอามาแล้วสู่สำนักของพระศาสดา อันว่าพระศาสดาทรงเห็นแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นตรัสถามแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเธอทั้งหลายเป็นผู้มาแล้วย่อมเป็นเพราะเหตุอะไร อันว่าภิกษุรูปหนึ่งอันเธอทั้งหลายได้แล้วหรือดังนี้ อันว่าภิกษุทั้งหลายกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าข้าอันว่าอย่างนั้น อันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายพาเอาแล้วซึ่งภิกษุหนุ่มนี้ผู้กระสันขึ้นแล้วหนีไปอยู่ เป็นผู้มาแล้วสู่สำนักของพระองค์ย่อมเป็นดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่าดูก่อนภิกษุได้ยินว่าอันว่าอย่างนั้นหรือดังนี้ อันว่าภิกษุนั้นกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าข้าอันว่าอย่างนั้นดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุ อันว่ากรรมอันหนักอย่างนี้อันเธอกระทำแล้วเพื่อประโยชน์อะไร อันว่าเธอเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วเป็นบวชแล้วในศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้เช่นกับด้วยเราไม่ใช่หรือไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันยังบุคคลให้เรียกซึ่งตนว่าอันว่าพระโสดาบันดังนี้หรือหรือว่า ว่าอันว่าพระสกทาคามีดังนี้ ว่าอันว่าพระอนาคามีดังนี้หรือหรือว่า ว่าอันว่าพระอรหันต์ดังนี้ อันว่าเธอได้กระทำแล้วซึ่งกรรมอันหนักอย่างนี้เพื่อประโยชน์อะไรดังนี้ อันว่าภิกษุนั้นกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์เป็นผู้กระสันขึ้นแล้วย่อมเป็นดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่าอันว่าเธอเป็นผู้กระสันขึ้นแล้วย่อมเป็นเพราะเหตุอะไรดังนี้ อันว่าภิกษุนั้นกราบทูลแล้วซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นทั้งปวงจำเดิมแต่วันแห่งผ้าสาดกอันบุคคลพึงถวายแก่ภิกษุผู้อยู่ตลอดพรรษาทั้งหลายอันตนได้แล้วเพียงใดแต่อันตีซึ่งพระเถระด้วยขั้วแห่งตาล แก่พระศาสดากราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์เป็นผู้หนีไปแล้วเพราะเหตุนี้ย่อมเป็นดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาตรัสแล้วกับภิกษุนั้นว่าดูก่อนภิกษุอันว่าเธอจงมาอันว่าเธออย่าคิดแล้ว ชื่ออันว่าจิตนั่นเป็นธรรมชาติรับพร้อมซึ่งอารมณ์แม้อันมีอยู่ในที่ไกลย่อมเป็น อันว่าอันอันภิกษุพยายามเพื่อประโยชน์แก่อันพ้น จากเครื่องผูกคือราคะและโทสะและโมหะย่อมควรดังนี้ตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า อันว่าชนทั้งหลายเหล่าใด จักสำรวมซึ่งจิต อันไปในที่ไกลอันเที่ยวไปดวงเดียวอันไม่มีสรีระอันมีถ้ำเป็นที่อาศัย อันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นจักพ้นจากเครื่องผูกแห่งมารดังนี้ ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งเทศนาอันว่าพระเถระชื่อว่าสังฆรักขิตผู้เป็นหลานบรรลุแล้วซึ่งโสดาปัตติผลอันว่าชนทั้งหลายมากแม้เราอื่นเป็นพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้นเกิดแล้วอันว่าเทศนาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์ได้มีแล้วแก่มหาชนดังนี้แล อันว่าเรื่องของพระเถระชื่อว่าสังฆรักขิตผู้เป็นหลานจบแล้ว